ก็ดูเอาแล้วกันนะครับ เพื่อนสมัครคันแรก จริงๆต้องวิ่งคันสุดท้ายต้องทำไงครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นการดูจากสถานการณ์ track ค่อนข้างจะโอเคครับเพิ่งจบสองเจ็ดห้าไปครับ
เอาแล้วครับ ที่เหลือ
ตองหนึ่งคัดเอ็ดเอสสุพรรณเต้ยอินเตอร์ หลังสะอาด
หลุยเปิดทุกคันนะครับ ที่จะต้องวิ่งในคันแรกนะครับ แต่ว่า
แท็ก แท็กดีเอาก่อนเลย
ตองหนึ่งบอกว่า ผมขอก่อนแล้วกัน ผมคัน
แท็กดีก่อน
ใช่ครับ
นี้น่าจะเป็นเกียร์ใหม่สดเลย
อ่า นั่นแหละถูกต้องถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว มาครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ
แตะ
X Remap ตองหนึ่งคันซิ่งครับ
แตะขอบฟ้าหรือไม่ครับคันแรกครับ
ตอนนี้นะครับ กล้องทุกตัวดูที่ล้อหน้าเป็นหลักนะครับ เน้นย้ำครับให้ดูที่ล้อหน้าซ้ายเป็นหลักครับลอย มาครับเดี๋ยวเรามาดูครับ โอ้โหยาวไปเลย
หนึ่งจุดสองห้าเจ็ดครับต่อสองแล้วครับแบบนี้ครับ
และดูเวลาครับ หัวเขาให้
แปดจุดเก้าศูนย์เจ็ดครับ
เอาละครับ แตะพื้นคร่าวๆก็น่าจะมีประมาณสี่รันถูกไหมประมาณสี่รันเห็นเลขแปดแล้วนะครับ
ใช่ครับ
มาแล้วครับ
โลดลาบูบูโลดลาบูบู เดี๋ยว มึงไปตั้งชื่อมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อเช้าไงใส่แว่นสีสีเหลืองแล้วเป็นสีดำมาเป็นลาบูบูเลย
เออ โลด โลดอะไรซิ่งตลาดไทยหรือว่าโลดลาบูบูครับคุณเอ
เดียวว่าไม่ต้องพึ่งมีดหมอนะครับ
พึ่งอะไรครับ
พึ่งน้ำมะพร้าวสับเลยอย่างเดียวเลยนะครับ
บอกได้เลยครับ
ถ้าไม่ทันนะจังหวะนั้นเอามือไว้ก็ไม่ทันแล้ว ระวังนะครับท่อนะครับ ยังยังไม่นั่งกันอีกหน่วยกล้าตายทั้งหลาย
เอา
เตือนด้วยความหวังดีนะครับ
อ๋อนี่ครับสั่งหยุดครับสั่งหยุดครับออกตรงนี้อาเหลาครับมึงไม่มาขับเองไว้สัตว์ แต่โลดนี่ก็ขับในรุ่นของ สองเจ็ดห้าเบนซิน
ใช่ครับ
วิ่งในแปดมาแล้วนะ
โอ้ขับดีนะ
เออ
ดูอ้าวขับดีด้วยนะ
เออก็ได้งานเดียวนะหลังนั้นเขาไม่ให้ขับแล้ว ในรุ่นนี้เสียดายนะครับวิ่งในรอบมืดถ้าเป็นกลางวันเนี่ยจะได้เห็นภาพสวยๆดึงร่มท้ายแท็กเนี่ย
ใช่ครับ
ผมชอบมากเลยบรรยากาศแบบเนี้ยรถวิ่งไปเสร็จปั๊บไปดึงสลักร่มปุ๊บ ดูดีครับออกเหมือนจะไม่โหดร้ายครับแต่ไปได้ครับ
ยกสองล้อเลยครับแปด
และดูครับ เก้าจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เก้า
ครับ
อ่า
เอส อาร์ ช่วงล่างซิ่งครับ นี้ตามหา แปดห้า อยู่นะครับ แปดหก เนี่ยวิ่งอยู่ในชุดแรกๆที่เคยวิ่งได้นะครับ คันนี้ขับ เอาครับเดี๋ยว
เอาแล้วดูครับลอยไม่ลอยครับ ลอยแบบนิ่งๆครับโอ้โหชุด หนึ่งจุดสองแปดศูนย์ครับแปดเท่าไหร่แค่นั้นเองแปด
แปดแปดเจ็ดเจ็ดครับ
โอ้โห ไปแบบนิ่งๆเลยนะ
ตอนนี้ถือว่าเร็ว